เอกสารอ้างอิง พระพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา หนึ่ง พระไตรปิฎกและอรรถกถา ชุดของมหามกุฏราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พิมพ์เนื่องในวโรกาส ครบ สองร้อย ปี แห่งพระราชวงศ์จักรี กรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สอง พุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา ฉบับกรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ โดยพิทูล มริวัน และสวัย มาลาทอง พิมพ์ครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สาม พระสาวกนิพพาน คณะสงฆ์แห่งประเทศไทย พิมพ์โดยเสด็จพระราชกุศล ในงานพระเมรุพระศพ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จวน อัฏฐายี ณ พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาส วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สี่ สังคีติยวงศ์ พงศาวดาร เรื่องสังคายนาพระธรรมวินัย คณะสงฆ์วัดพระเชตุพน พิมพ์ถวายเป็นธรรมบรรณาการ โดยเสด็จพระราชกุศล เนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพ พระอุบาลี คุณูปมาจารย์ กมลเถระ วัดพระเชตุพน วันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ห้า ชีวประวัติพุทธสาวก โดยจำเนียรทรงเลิก มูลนิธิอภิธรรม มหาธาตุวิทยาลัย วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ จัดพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หก คัมภีร์มหาวงศ์ วรรณกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ เล่มหนึ่ง กองวรรณคดีประวัติศาสตร์ กรมศิลปากร จัดพิมพ์เผยแผ่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เจ็ด Dictionary of Bali Proper Names by จี พี มาราลาเซเกรา แปด พจนานุกรมพุทธศาสตร์ ฉบับประมวลศัพท์ โดยพระธรรมปิฎก ปอ.ประยุตโต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พิมพ์เผยแผ่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สิบแปด เก้า นานาวินิจฉัย ฉบับรวมเล่ม โดยพระธรรมานันทมหาเถระ อัครมหาบัณฑิต ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ วัดท่ามะโอ จังหวัดลำปาง คณะศิษยานุศิษย์จัดพิมพ์ ในโอกาสฉลองมงคลพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสามบทสรุปท้ายเล่ม พระพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่มที่ท่านกำลังอ่านอยู่นี้ ผู้เรียบเรียงได้รวบรวมข้อความจากพระไตรปิฎก ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พิมพ์เนื่องในวโรกาส ครบ สองร้อย ปี แห่งราชวงศ์จักรีกรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วนำมาเรียบเรียงตามลำดับดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรก นำข้อความจากขุททกนิกาย พุทธวงศ์ ที่แสดงไว้ว่าตลอดเวลา สี่สิบห้า พรรษา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณแคว้นใด ในคาม นิคมใด ในพรรษานั้นๆ มาเป็นหลักในการดำเนินเรื่อง แล้วรวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์จากพระวินัยและพระสูตรที่เกิดขึ้นณสถานที่นั้นๆ และทรงแสดงกับบุคคลนั้นๆ ตามหลักฐานที่ปรากฏ คัดเลือกแต่ละเรื่อง แต่ละเหตุการณ์ ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่การศึกษา อันจะเป็นแนวทางให้ชนในยุคปัจจุบันเกิดความศรัทธาเลื่อมใส เกิดความเข้าใจ สามารถน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติตามได้ นำมาเรียบเรียงให้เนื้อเรื่องสอดคล้องกัน ทั้งกาลเวลา บุคคล สถานที่ และเส้นทางที่เสด็จจาริกตามหลักฐานที่ระบุไว้ โดยพิจารณาจากหลักของความเป็นจริง ดังนี้คือ พิจารณาจากวัน เวลา สถานที่ที่มีหลักฐานอ้างอิงไว้ พิจารณาจากการเดินทางที่ระบุว่า จากที่นี้เสด็จจาริกไปสู่ที่ใด พิจารณาจาก แผนภูมิการเดินทางไม่ควรย้อนหรือเสด็จออกนอกเส้นทาง แล้วนำเอาเรื่องราวและข้อความเหล่านั้นมาร้อยเรียง ให้เนื้อเรื่องดำเนินไปตามลำดับ ขั้นตอนต่อมา ย่อเอาแต่เนื้อความสำคัญที่เป็นจุดเด่นของแต่ละเรื่อง พอเป็นสังเขป โดยจะระบุที่มาของเรื่องนั้นไว้ให้ชัดเจนว่า ข้อความนั้นมาจากนิกายใด เล่มใด สูตรใดเป็นต้น ในกรณีที่ข้อความจากบางเล่มมีเนื้อความไม่ตรงกัน ก็จะบอกที่มาของข้อความนั้นไว้ทั้งสองแห่ง เพื่อให้ผู้ศึกษาได้พิจารณาเทียบเคียงและสอบถามท่านผู้รู้ต่อไป เหตุการณ์ทุกขั้นตอนในแต่ละพรรษา จะระบุที่มาไว้อย่างละเอียดตามข้อมูลที่ได้มาจากทุกแห่ง แม้ว่าบางครั้งในเรื่องเดียวจะมีที่มาจากหลายเล่ม ก็จะนำมาลงไว้ทุกเล่ม เพื่อผู้ศึกษาจะได้อ่านเนื้อความเต็มจากสูตรที่มา ซึ่งจะได้อรรถรส เนื้อหาสาระ และรายละเอียดโดยครบถ้วน ขั้นตอนสุดท้าย การเรียบเรียงเนื้อเรื่อง ผู้จัดทำจะไม่นำข้อความใดที่เป็นความเห็นหรือความเข้าใจส่วนตนมาสอดแทรก ข้อความทั้งหมดเก็บมาจากพุทธพจน์และอรรถกถา แล้วนำมาเชื่อมโยงร้อยเรียง เพื่อให้เรื่องราวและความหมายสมบูรณ์ในแต่ละตอน นอกจากพยัญชนะบางคำ หรือบางประโยคที่จำต้องเปลี่ยนแปลงถ้อยคำเพื่อให้เนื้อความสละสลวย หรือช่วยให้เกิดความเข้าใจในความหมายนั้นๆได้ง่ายขึ้น แต่พยัญชนะเหล่านั้น ก็จะสอบทานความหมายการสะกดการัน จากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานทุกถ้อยคำ ซึ่งได้พยายามตรวจทานความเป็นไปของเนื้อเรื่อง บุคคล สถานที่ และเหตุการณ์ให้ถูกต้อง โดยให้เรื่องราวดำเนินไปโดยไม่ผิดขั้นตอน ข้อความใดที่เอกสารอ้างอิงไม่ชัดเจน ก็จะหมายเหตุไว้ว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น ทุกประการดังกล่าวมานี้ เป็นสิ่งที่ผู้เรียบเรียงได้กระทำมาโดยลำดับ ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง โดยประสงค์จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามพระธรรมวินัย อันจะเป็นประโยชน์แก่การศึกษาของอนุชน และพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริง หากจะยังมีข้อความใดที่ผิดพลาด ขอท่านผู้รู้ได้โปรดช่วยกันแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เนื้อเรื่องในหนังสือนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลคือ นับแต่หลังจากตรัสรู้เมื่อพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา ทรงบำเพ็ญพุทธกิจ โปรดเวนยสัตว์ตลอด สี่สิบห้า พรรษา เสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา พระจริยาวัตรตลอดพระชนชีพของพระพุทธองค์เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลก พระองค์ทรงสงเคราะห์หมู่สัตว์เสมอหน้า โดยมิเลือก ทรงสงเคราะห์พระญาติและหมู่ญาติ ทรงบำเพ็ญกรณียกิจทุกประการในฐานะพระพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทั้งในพรรษาการและนอกพรรษาการ ด้วยพระคุณอันประเสริฐสามประการคือ พระปัญญาคุณ พระคุณคือพระปัญญา พระวิสุทธิคุณ พระคุณคือความบริสุทธิ์ พระมหากรุณาคุณ พระคุณคือพระมหากรุณา พระพุทธกิจของพระพุทธองค์จบสิ้นลงณกรุงกุสินารา แต่พระธรรมคำสอนของพระองค์มิได้จบสิ้นตามไปด้วย หลังจากเสด็จปรินิพพานแล้ว พระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรือง แพร่หลายไปสู่ลังกาทวีปและสุวรรณภูมิ ได้มีการสังคายนาพระธรรมวินัยสืบต่อมา ตามหลักฐานในพระวินัยปิฎก ขณะที่ท่านกำลังอ่านหนังสือนี้ มโนภาพคงจะพาท่านคล้อยตาม ไปสู่เส้นทางพุทธดำเนิน เสมือนหนึ่งได้ตามรอยพระบาทไปทุกแห่งหน ด้วยจิตอันซาบซึ้งในพระคุณ ซึ่งมิสามารถบรรยายออกมาเป็นถ้อยคำที่ไพเราะให้สมกับความรู้สึกจากใจได้ ทราบเพียงว่ามีแต่ความปีติปราโมทย์เคารพบูชา เทิดทูนพระพุทธองค์ไว้เหนือเกล้า และภาคภูมิใจที่ชีวิตนี้ได้เกิดมาในผืนแผ่นดินที่มีร่มเงาของพระพุทธศาสนา หลังจากอ่านจบลง มโนภาพในอดีต จะหวนกลับมาสู่เหตุการณ์ของโลกในยุคปัจจุบัน ท่านจะได้พบกับสภาพความเปลี่ยนแปลงของทุกสรรพสิ่งที่เป็นไปตามกฎธรรมดาของธรรมชาติ อันเป็นธรรมที่ย้ำให้พวกเราได้เห็นสภาวะของความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือสัจธรรม อันเป็นธรรมที่มีอยู่ตามความเป็นจริงโดยธรรมชาติ เป็นธรรมที่บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสทั้งปวง เป็นธรรมที่ทำให้ปุถุชนผู้ปฏิบัติก้าวขึ้นสู่ความเป็นอริยะ และเป็นธรรมที่ทำให้พระอริยะบุคคลก้าวไปสู่พระนิพพาน พระธรรมของพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติตามพึงประจักษ์ได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมที่สามารถพิสูจน์ได้ไม่จำกัดกาล แม้วันเวลาจะล่วงเลยไปเนิ่นนานเท่าใด ธรรมชาติย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมดา แต่สภาวะธรรมทั้งหลายก็ยังคงดำรงและเป็นไปอยู่เช่นนั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสกับพระอัญญาโกณฑัญญะ เมื่อแรกตรัสรู้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตน แล้วประพฤติปฏิบัติตามให้สมควรแก่ธรรม เป็นผู้ไม่ประมาท มีขันติ มีความเพียร จากพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏ บรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุดคือพระนิพพานได้ พระธรรมจึงชื่อว่าเป็นสรณะอันประเสริฐของสัตว์ทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ ผู้รวบรวมและเรียบเรียงสองพี่น้อง ขอนอบน้อมบูชาพระบรมศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยพระพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษาเล่มนี้ สุรีมีผลกิจ เรือโทวิเชียรมีผลกิจ น้อมถวายผลงานชิ้นนี้ไว้ในพระบวรพุทธศาสนา ขอน้อมถวายผลงานชิ้นนี้เป็นเครื่องบูชาคุณพระรัตนตรัยด้วยเสียงเก้า เพราะความที่ได้พบซึ่งพระสัทธรรมในอัตภาพนี้ ขอเทิดทูนผลงานชิ้นนี้เป็นกตเวทิตาคุณ แด่มารดาบิดาผู้ให้กำเนิดทั้งสอง เพราะความเป็นมนุษย์ ที่ได้แล้วจากท่านในภพชาตินี้ ขอมอบผลงานชิ้นนี้ เป็นอปจายนกรรม แด่พระอาจารย์และอาจารย์ทุกท่าน เพราะได้ความเป็นกัลยาณมิตร ในคันลองแห่งพระธรรมจากท่าน สุรีมีผลกิจ วิเชียรมีผลกิจ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เสียงอ่านหนังสือที่ท่านได้รับฟังจบไปแล้วนี้ ผู้จัดทำมีเจตนาเพื่อบูชาคุณพระบรมศาสดา และเผยแผ่เป็นธรรมทาน หากมีข้อบกพร่องหรือผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขออภัยมาณโอกาสนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ฟังจะได้รับสาระประโยชน์ จากเสียงอ่านหนังสือนี้